วันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2557 ที่เห็นนี่คือ รีสอร์ท สบายใจดี ที่เมือง ตรงนี้เรียกว่าทางแบ่ง อยู่ในเขตอำเภอปทุมพร จังหวัด จำปาสักแขวงจำปาสัก ที่น่าสนใจมากตรงนี้คือที่นี่เท่าที่เห็นด้วยตาเนี่ยเป็นเมืองโบราณ เป็นเมืองโบราณในยุค พันกว่าปีน่าจะประมาณ 1,200 ปี 1,500 ปี เนี่ยตรงนี้เป็นสระน้ำโบราณที่ใช้ในเมืองเก่าแต่เขาไม่รู้เดี๋ยวเราจะฟังค่อยๆเล่าให้ฟังทีหลัง เป็นสระน้ำโบราณ ที่เห็นนี่เป็นหิน กรวด ที่ใช้สร้างเมืองเป็นกำแพงเมือง ถ้าเทียบไทยแล้วตรงนี้ก็คือเมืองกลางดงโบราณเป็นเมือง Pray Far นักโบราณคดียังไม่ได้เข้ามาทำการสำรวจเพราะว่าเพียงการปกครองก็ คนลาวก็น้อยก็ต่อมาก็มีการจับจองและตัดถนนผ่านโดยรู้เท่าไม่ถึงการ คือตัดผ่านเมืองโบราณเลยลักษณะเนี่ยเก่ามาก นั่นน่ะเห็นไกลลิบนั่นน่ะคือเขา เอาหินโบราณที่เจอมาตั้งเป็นกำแพงเป็นกั้นบ้านเขตเป็นที่ดินของเขาเลยเนี่ยแล้วแต่ใครจะจับจองได้ก่อนน่าเสียดายมากเพราะว่าถนนสาย13เนี่ยมันวิ่งจากลาวเหนือลาวใต้ทะลุลาวเหนือลาวใต้ไปออกเวิร์นคาม ออกเขมร แล้วเขาก็ตัดผ่านเมืองโบราณนี้ดื้อๆเลย เนี่ยหมู่บ้านอะไรแถวเนี้ยตั้งอยู่บนกำแพงเมืองเก่านั้นเลยแล้วเขาก็จับจอง เนี่ยหินใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหเห็นเสียดายมากถ้าได้ดูสายตาด้วยตรวจด้วยอายุด้วยสายตาเนี่ย ยุค ปราสาทหินวัดภูเลยประมาณ 1,500 ปีประมาณนั้น ยุคโบราณเพราะหินกรวดไม่ใช่หิน ศิลาที่เอามาทีหลังปราสาทวัดภูนั้นเอาหินมาจากเสียมเรียบทีหลังอีกเพิ่มเติมแต่ของเดิมใช้หินกรวดใช้หินกรวดเนี่ย นี่คือสระน้ำโบราณที่ชาวเมืองนี้ใช้ เมืองเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า Pray Far ลาวเขียนว่าปรีไฟ ปรีแปลว่าป่าเป็นคำภาษาเขมร เมืองนี้ลักษณะคล้ายๆเมืองกลางดงของไทยอ่ะสถานีกลางดง วิ่งมาแถวโคราชอ่ะประมาณนั้นอ่ะ คือเป็นเมืองที่สมัยก่อนเป็นป่าก่อนจะเดินทางไปถึงจำปาสักเนี่ยก็ต้องผ่านเมืองนี้ก่อนแวะก่อนตรงนี้ก่อน ตรงนี้น่าดีเป็นเมืองของอาณาจักรเขมรตอนหลังก็โดนลาวซ้อแล้วฝรั่งเศสก็ยกให้ลาว <laughs> เนี่ย นักโบราณคดีน่าจะเข้ามาสำรวจดูเพราะว่า อาจจะถือเป็นการค้นพบสิ่งที่สำคัญเลยเพราะว่ายังรู้สึกจะยังไม่ปรากฏในประวัติศาสตร์เท่าใดนักเมืองนี้ทุกคนมองข้าม เนี่ยหินเนี่ย ไม่ใช่หินธรรมดาหินที่ผ่านการตัดแล้วก็เป็นก้อนแท่งๆเนี่ย เขาเอาหินเนี่ยบางคนเอาหินเนี่ยไปทำกำแพงบ้านใช่เลยนี่ข้างหน้าเนี่ย เจอเลยถนนเนี่ย ห่างจากเมืองปากเซมาประมาณ 48-49 กิโลเรียกว่าทางแบ่งซ้ายมือ จะไปจังหวัดอัตตปืออัตตปือแปลว่าขี้กระบืออัตแปลว่าขี้ตะปือคือกระบืออัตตปือแปลว่าขี้กระบือก็คือขี้ควายเป็นเมืองเก่าของเขมร อัตตปือเนี่ยมีขี้ควายเยอะ ตั้งชื่ออัตตปือตั้งง่ายๆอย่างนี้แหละ เจ้าอัตตปือแต่ตอนหลังก็ฝรั่งเศสยกให้ลาวเขมรทำอะไรไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นลาวใต้มาลาวใต้ ไปอีกประมาณ100 กิโลก็จะถึง น้ำตกเขามาเพ่ง ออกจากจำปาสักออกจากปากเซมาได้ประมาณ 48-49 กิโลตรงนี้เรียกว่าทางแบ่ง แบ่งไปไหนเขาบอกมันแบ่งพูดแบบภาษาบ้านๆคือทางแบ่งก็คือแบ่งเลี้ยวขวาไปอำเภอประทุมพรซึ่งเป็นอำเภอเกิดใหม่ เลี้ยวซ้ายไปจังหวัดอัตตปือผ่านป่าไปเลยผ่านป่าดงดิบไปเลย ไปทางลูกรางผ่านป่าแล้วก็ ตรงนี้คือ ทางแบ่ง ตรงนี้คือส่วนจุดที่อยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นรีสอร์ทหรือที่พักชื่อสบายใจดีอยู่ในเขตทางแบ่ง ห่างมาประมาณกิโลเดียวก่อนจะถึงทางแบ่ง ก็อยู่ในเขตทางแบ่งเป็นเมืองเก่านี่ยังแม้กระทั่งที่พักตรงเนี้ยก็ยังเห็นเศษหินดินทรายนี่ใต้รีสอร์ทเนี่ย ยังเห็น ก้อนอิฐก้อนหินโบราณเลย เนี่ยพอมาดูทางลงเนี่ยยิ่งเห็นชัดเลยว่า ตรงนี้เป็นท่าลงเพราะว่าสมัยโบราณนั้นน่ะสระน้ำแบบเนี้ยบารายเนี่ยเขาจะทำกำแพงก่อแล้วก็ลงเขาจะ เพื่อให้รู้ว่าเป็นท่านี้ท่านี้ของพระราชาท่านี้เจ้าเมืองท่านี้ประชาชน แต่ด้วยความที่อยู่มานานมันก็เสื่อมโทรมตามกาลเวลาแล้วก็ไม่มีนัก ยังไม่มีกรมลาวยังไม่มีกรมศิลป์ที่เข้มแข็งเหมือนกรมศิลป์ไทยแต่กรมศิลป์ไทยเห็นก็หวานหมูเลย นี่ใครที่เรียนด้านนี้มาศึกษาดูได้เมืองเก่าโบราณ น่าสนใจน่าศึกษาแต่ตัวปราสาทหินอะไรใหญ่ไม่มี ที่สูงๆไม่มีก็มีแต่เบ็ดกำแพงเมืองไปอะไรเงี้ย หรือถ้ามีก็อาจจะโดนลักลอบขุดไปหมดแล้ว เนี่ยที่เห็นกำแพงดำๆนั่นคือ กำแพงเมืองโบราณเป็นหินก้อนๆๆๆเป็นยุคก่อนปราสาทหินอีก เพราะว่าสมัยนั้นเขายังไม่ได้ตัดหินก้อนใหญ่ๆ เป็นหินก้อนเล็กๆต่อมาพอ เก่งมากขึ้นก็ทำหินก้อนใหญ่ๆยุคปราสาทเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นยุคก่อนนู่นอีกยุคเดียวกับ ปราสาทหินวัดภูยุคแรกเริ่มยุคอาณาจักรเจนละ ตอนที่เขมรตั้งอาณาจักรครั้งแรกก็ตั้งแถวนี้แหละ ตั้งที่วัดภูตรงนี้มองไปจะเป็นมองเห็นยอดปราสาทหินวัด ภูเกล้า ภูเกล้าหรือเราเรียกภูเกล้า มองเห็นยอดเขานั้น ที่ เป็นที่ตั้งของปราสาทหินวัดภู เนี่ย รออีกสักพักหนึ่งให้กรมศิลป์ลาวเข้มแข็งแล้วค่อยคงจะมาขุดแต่งที่นี่คือเมืองเก่าโบราณทั้งนั้นเลย แต่จะไล่ชาวบ้านเราได้ยังไงล่ะเนี่ยอยู่กันเยอะแล้ว ใครที่จะมาคอนพะเพ็งออกจากปากเซมาได้ประมาณ49กิโลจะถึงเมืองทางแบ่ง นะเลี้ยวซ้ายไปอัตตปือเลี้ยวขวาไปเมืองไปอำเภอปทุมพร ตรงนี้เรียกทางแบ่งให้สังเกตดูนี่ คืนนี้ จะนอนที่รีสอร์ทนี้ก่อนที่จะเดินทางไปวัดทบศอกวัดทบศอกก็คือ ออกไปทางจังหวัดอัตตปือ10กิโล ที่นั่นจะมีบ้านเกียรติงง เป็นสถานที่เรียกเป็นปางช้างคือมีชาวลาวได้ผัวฝรั่งเศสไอ้ผัวนี่ก็มีหัวคิดก้าวหน้า ก็เลยจะเป็นที่ท่องเที่ยว ให้คนไปเที่ยว นะให้คนไปเที่ยว มีนั่งช้างนั่งอะไรอยู่กลางป่าห่างจากตรงนี้ประมาณ10กิโล แล้วที่นั่นก็มีรอยพุทธบาทมีวัดภูด้วยอยู่กลางป่าในสมัยโบราณ นะในสมัยโบราณมี ใครอยากมาเที่ยวแบบ คล้ายๆปางช้างอยุธยาอะไรประมาณเนี้ย ใครอยากเที่ยวแบบธรรมชาติก็มาได้ บ้านเกียรติงง ทางไป อัตตปือ นะ มีให้นั่งช้างนั่งอะไรอยู่กลางป่าและมีวัดโบราณในยุคเดียวปราสาทหินวัดภูนั่นเลย ปราสาทหินวัดภูยุคแรกนะเพราะปราสาทหินวัดภูเนี่ยบูรณะกันหลายครั้งพระเจ้าชัยวรมันก็ส่งคนมาบูรณะทีหลังยุคก่อนๆนู้นก็สร้างมาประมาณ น่าจะ 1,500 ปีน่าจะยุคดั้งเดิมใช้หินกรวดสร้างนี่ก็เช่นกันหินกรวดเท่านั้นเลย นะทางแบ่งที่เราทางแบ่ง ใช้ศัพท์แบบโบราณคือแบ่งไปนู่นแบ่งไปนี่เรียกทางแบ่ง นะ อยู่ในเขตอำเภอปทุมพรแต่อำเภอปทุมพรนั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้ย้ายห่างออกไปติดแม่น้ำโขงอีก4 กิโล เพราะตรงนี้มันสร้างอำเภอไม่ได้แล้วอำเภอมาสร้างทีหลังก็ต้องไปสร้างอีกที่หนึ่งแต่อยู่ในเขตอำเภอปทุมพร โดยเพราะสระน้ำเนี่ย เป็นบารายสระน้ำใหญ่โบราณดั้งเดิมนี่ ยาวมาก ใหญ่พอๆกับไอ้บารายที่ปราสาทหินเมืองต่ำพอๆกับ ปราสาทหินพนมรุ้งเลยในบารายสระน้ำขนาดใหญ่เพราะเป็นเมืองใหญ่ต้องสระน้ำขนาดใหญ่ให้ประชาชนใช้ได้ไม่งั้น อยู่กันไม่ได้เมืองที่จะอยู่ที่คนจะอยู่เยอะจะต้องมีสระน้ำบริบูรณ์ เนี่ย ใครอยากมาศึกษาค้นคว้าด้านโบราณคดีก็มาได้เมือง Pray Far ปรีไฟ ออกเสียงขึ้นมาปรีแปลว่าป่าเป็นเมืองที่อยู่กลางดงในสมัยก่อนให้จำไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวไปสำรวจต่ออีก